สุขสันต์วันปีใหม่เด้อจ้ะ เอฟ ซี ของปีใหม่ทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังคิดหวังสิ่งใด ให้สมความปรารถนาทุกคนนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ มื้อนี้ก็มารับลูกชายพี่น้อง ลูกชายเพิ่นมาหาสี่มื้อ เพิ่นมารถไฟ เพิ่นมารถไฟมารับที่เมือง เอ่อเซซันมามามาถ่าอยู่ป้าย นี่
Achtung am Gleis eins, ein Zug fährt durch. Ich wiederhole. Achtung am Gleis eins, ein Zug fährt durch.
รถไฟกำลังสิมาแล้วพี่น้อง รถไฟกำลังจะมา เพราะว่า เอ่อ ลูกชาย ลูกชาย เอ่อ อยู่ลูเนนเบิร์กพี่น้องเพิ่นนั่งรถไฟมา มาแล้วมาแล้วนะ แม่นอยู่บ่นะรถไฟพี่น้อง คือบ่ได้ยินเสียงเลยเนาะ แม่นอยู่บ่นะไฟ โอ้ มันอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่บ่ ไฟพู้นอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องกำลังมา
Steht nicht ans Gleis.
เบิ่งในเดือนพี่น้อง มองดูเดือน เหมือนเตือนให้ใจคิดถึง ที่รักจ๋าหนุ่มนารำพึง คิดถึงนงคลานบ้านนา <laughs> มาแล้วมาแล้ว ลูกชายมาแล้วพี่น้อง นี่ รถไฟ โว้วู้รถไฟไวพี่น้องป๊อดอันอันอันนี้อันนี้ อันนี้อันอันอันนี้รถไฟ E อี ซี อี พี่น้องอย่างเร็วเลยอันนี้นะ ความเร็วแล่นเกือบสามร้อยต่อกิโลเมตรพี่น้อง พี่ใหม่พี่ใหม่เคยนั่งสามเทื่อสองร้อยแปดสิบสามร้อยแหละ ไวคัก รถไฟหัวจรวด เขาเอิ้นรถไฟหัวจรวด เห็นบ่แป๊บเดียว ไปแล้วหายจ้อย <laughs> ลูกชายมาฮอดเอ่อห้าโมงครึ่งเพิ่นว่า ยังบ่ทันเห็น นึกว่านึกว่ารถไฟลูกชาย เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง อากาศก็ดีดีมื้อนี้พี่น้องบ่หนาวเป็นตาย่างเล่นอยู่
Achtung am Gleis eins, ein Zug fährt durch.
นั่น
Ich wiederhole, Achtung am Gleis eins, ein Zug fährt durch.
นั่นกำลังมาอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละของลูกชายคือ พี่ใหม่ก็ลืมเบิ่งนาฬิกา ถ้าลูกชายมาเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นมาหาแม่สี่มื้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น Ferien ช่วงนี้ โรงเรียนปิด โรงเรียนปิดเอ่อปีใหม่คริสต์มาสนั่นแหละพี่น้องมาแล้วมาแล้วนะอายุอู้รถเห็นบ่พี่น้อง พี่ใหม่อยู่ไกลๆซะก่อนย้านรถไฟ ไอ ซี เอ มา ถ้ารถไฟเอ่อ ไอ ซี เอ มามันแล่นไว ถ้ารถ ถ้ารถไฟธรรมดา มันมันแล่นบ่ไวปานนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกชาย เออแม่นนั่นแหละนี่ นี่พี่น้องพี่ใหม่หลบไกลๆก่อนพี่ใหม่ ถ้ารถไฟไวพี่ใหม่ก็ย้านอ๋อบ่แม่นโอ้ เอ้าบ่แม่นรถไฟเร็วพี่น้อง โอ้ไวขนาด โอ้ยังบ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง ยังไม่มาไปดูต้นคริสต์มาสต้นนี้สวยจังเลยเห็นอยู่บ่พี่น้องไกลๆต้นคริสต์มาส แต่มันอยู่ในบริเวณบ้านเขาพี่ใหม่บ่ บ่ย่างไป นี่ก็หม้องจอดรถนี่เขาก็มารับลูกรับหลานรับแฟนรับหยังเขาแล้วหม้องจอดรถหม้องนี้นะพี่น้อง ดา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  แต่พอไม่นานเห็นบ่พี่น้อง จ้ะ เดือน มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวา ที่รักเธอ เขาก็มารถไฟ มันจอด นี่ก็มันจอดเอ่อย่างทั้งพุ่นขึ้นมาทั้งพีพี่น้องอันนี้ ทางใต้ดิน ทางรถไฟ ไม่ให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วจักสิแม่นหรือบ่แม่นเออเขาประกาศว่ารถไฟที่ลูกชายมาน่ะ มา มาช้าห้านาที หรือว่าสิแม่น หรือว่าสิแม่นคันนี้บ่ อีกแล้วบ่ดีซั้นนะ รถอันเนี้ยแม่นมันช้าพี่น้อง นี่ แม่นนั่นแหละอันนี้ นี่ รถไฟสองชั้นพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มาแล้วนี่แหละอันนี้แหละรถไฟลูกชาย จักเพิ่นนั่งจักเพิ่นนั่งอยู่อยู่อันโบอิงใด จ้ามาแล้ว เค วี Wo ist das? Wo ist er? Wo ist er, Schatz? Keiner. Nächste. บ่บ่แม่นคันนี้ซ้ำพี่น้อง Da hinten, oder? นี่ บ่แม่นบ่แม่นคันนี้พี่น้องคันใหม่ คันใหม่ <laughs> บ่พี่น้องรถไฟไปแล้ว Bremen Rothenburg Hauptbahnhof พู้นเห็นบ่พี่น้องป้าย บ่แม่นรถบ่แม่นรถคันของลูกชายจ้อย ท่าต่อไปท่าห้านาทีเขาว่ามาเลตห้านาทีพี่น้อง ห้านาทีบ่โดนดอกแป๊บเดียว ปกติลูกชายสิมาเอ่อ ปกติรถไฟมันก็สิตรงเป๊ะๆเนาะพี่น้องลูกชายว่าเอ่อห้าโมงครึ่งว่าซั้น ห้าโมงครึ่งอันนี้อันนี้มันมันสิเอ่อ
Achtung am Gleis eins, ein Zug fährt durch. Ich wiederhole, Achtung am Gleis eins, ein Zug fährt durch.
อันนี้ขาไปอ้าว โอ้ รถไฟเร็วพี่น้อง เห็นบ่ปิ้วคราวเดียวไปจ้อย <laughs> น้องกลมน้องราตรี พี่ใหม่บ่มีเวียกพี่ใหม่มาเบิ่งรถไฟมื้อนี้ มาท่าลูกชาย ก็เลยถ่ายวิดีโอ นั่นล่ะนี่นะสิมาก็คันนี้ล่ะนี่เห็นไฟแล้ว พู้นไกลๆพู้น แม่นนั่นล่ะนะ คัน แม่นนั่นล่ะ คันนี้แหละคือ มาแล้ว พู้นไกลๆเห็นบ่ พี่ใหม่บ่ได้ซูมให้เบิ่ง เดี๋ยวพี่ใหม่สิซูมให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่ ถ้าไฟแดงขึ้นนะรถไฟมาพี่น้องเห็นบ่ อะ ถ้าไฟแดง อะกำลังมา แต่ว่าจักสิแม่นหรือบ่แม่น โอ้ แม่นแม่นนั่นล่ะคันนี้ นั่นเห็นบ่พี่น้องกำลังมากำลังมา <laughs> ไผบ่เคยเห็นลูกชายพี่ใหม่สิเห็นลูกชายพี่ใหม่เด้อจ้าเด้อถ้าไผแต่ว่าสิเคยเห็นอยู่ดอกเนาะพี่ใหม่มารับเอ่อพี่ใหม่ถ่ายตอนนั้นก็พี่ใหม่ถ่ายอยู่มารับเพิ่นอยู่ป้ายรถไฟน่ะ พี่ใหม่ยับออกซะก่อนพี่ใหม่ย้าน มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้บ่แม่น รถ ป๊าดคือยาวแท้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นจ้อยรถ <coughs> รถรถขน สินค้าบ่แม่นจ้อยพี่น้อง Ich habe gedacht, ah, Zug vom Kevin, aber noch nicht. Dauert noch, ne? Fünf, fünf Minuten. Ich glaube, nächste.
Andere Seite,
Fünf Minuten Verspätung. โอ้เควิน แค่นี้ก่อนเด้อจ้าลูกชายอันนั้นพี่น้อง